สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะพบกับโก้นะคะ จะมาสอนเพื่อนๆวาดภาพการ์ตูนด้วยเทคนิคสีโปสเตอร์ มันจะมีวิธีการทำอย่างไร เราไปดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์ชิ้นแรก กระดาษ วันนี้นะคะใช้เป็นกระดาษ100 ปอนด์ผิวหยาบนะคะ หรือผิวขรุขระนั่นเอง ชิ้นที่ 2 ดินสอ 3 ยางลบ 4 เทปกาว 5 ปากกาเมจิก 6 สีโปสเตอร์ 7 กระดานรองเขียน 8 พู่กัน 9 แก้วใส่น้ำ นี่นะคะก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่จะใช้ในการวาดภาพในวันนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นขั้นตอนการร่างภาพนะคะ โดยเราจะสร้างวงกลมนะคะขึ้นมาก่อนนะคะ เป็นการสร้างโครงหน้าขึ้นมาคร่าวๆนะคะ และเราก็จะเพิ่มสัดส่วนทั้งหน้าทั้งแขนแล้วก็ท่าทางที่เราต้องการค่ะ และนี่ก็คือภาพที่สำเร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการลงผิว โดยเราใช้สีผิวที่ออกเป็นสีผิวแทน และก็ลงผมต่อได้เลย ก็ลงเส้นผมโดยการใช้พู่กันขีดเป็นเส้นเล็กๆ เพื่อให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น จากนั้นทำการสร้างเงาเริ่มตั้งแต่คิ้ว ตา จมูก คาง แขน และก็สัดส่วนต่างๆ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราทำตาเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นการลงสีปาก จากนั้นทำการลงสีชุด โดยวันนี้จะเลือกใช้สีเขียว จากนั้นเราก็ใช้สีเขียวอ่อนในการตัดเส้นเพื่อให้เป็นลวดลายบนเสื้อ ลงกางเกงเลยค่ะ โดยวันนี้จะใช้เป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีสันที่ฉูดฉาด จากนั้นทำการตัดเส้นกางเกงด้วยสีแดงเข้ม จากนั้นเราก็ทำการลงสีไมค์โดยใช้ตัวไมค์เป็นสีเทาและตัดเส้นตัวไมค์ด้วยสีดำ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทำผ้าคาดผม โดยสีที่ใช้วันนี้จะเป็นสีเหลืองและตัดด้วยสีน้ำตาลเป็นลายเสือดาว ต่อไปจะเป็นการทำกระบนใบหน้า และลงเงาสีม่วงตรงเส้นผม หลังจากที่ลงเงาเส้นผมที่ใช้สีม่วงลงแล้ว จากนั้นใช้สีขาวลงที่เส้นผมอีกครั้ง จากนั้นใช้สีขาวระบายตามจุดที่แสงนั้นตกกระทบ ใส่ลายเซ็นเลยจ้า เพื่อเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเราทำผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาเอง และเราก็ทำการวาดภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาชมผลงานที่ เสร็จสมบูรณ์นี่ การ์ตูนที่โก้ได้เอามาสร้างสรรค์ผลงานในวันนี้ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปินท่านนี้ นั่นก็คือปรางปรางทิพย์หรือปราง The Voice Season 3 นะคะ เป็นศิลปินที่โก้ชื่นชอบมากๆ ตั้งแต่ ปรางนะเข้ามาประกวด ชิงช้าสวรรค์นะ โรงเรียนจ่านกร้อง จนถึงตอนนี้ เธอมีผลงานที่แบบเยอะแยะมากมาย ร้องได้ทั้งสตริง ทั้งลูกทุ่ง จนได้รับฉายาว่าลูกทุ่งฟิวชั่นตัวแม่ นั่นก็คือแบบเป็นเอกลักษณ์ของเธอมากเลย ทั้งเสียง ทั้งการแต่งกาย วันนี้ก็เลยดึง signature การแต่งกายของเธอนั่นก็คือการแต่งกายที่แบบสีสันฉูดฉาดนะคะ แล้วก็มีผ้าผูกหัวแบบเป็นลายเสือดาว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ ที่ปรางปรางทิพย์ได้ใส่นะคะ แล้วก็เป็นไมค์อะไรเงี้ยเป็นการแบบบ่งบอกถึงตัวตนของปรางได้อย่างชัดเจนถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผลงานชิ้นนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นโก้วาดภาพศิลปิน ท่านไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ โอกาสหน้าก็จะมาวาดให้ดูอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย